โอเค อุ้ยเฮ้ยใครมาใครมาใครมาท่านผู้ชมข้างหลังผมมันเดินตามผมมันเดินตามทำไม เดิน เฮ้ยนี่จ่อผมคือความเร็ว ผมคือความเร็วผมคือความเร็วผมเร็ว เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์ The Backrooms ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับจาก EP ที่ 9 เนี่ยนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งครับที่บอกว่าพี่ลองเล่น map Explorer The Backrooms ได้ไหมครับเป็น map ของเพื่อนผมเขาอยากให้ map ดังๆมีเป็น 10 ด่านเลยผมยังจำได้จะไปต่ออัปเดตด่าน 17 เข้ามาถ้าพี่ไปเล่นเพื่อนน่าจะดีใจมากๆเลยจัดไปเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่แนะนำด่านต่างๆมานะครับแต่คอมเมนต์นี้นะครับเห็นเขาบอกว่ามันมีถึงด่าน 17 แล้วนะครับแล้วก็เป็น map ที่คนไทยสร้างด้วยตอนนี้มีคน active อยู่0คนนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า map นี้เป็นยังไงนะครับถือว่าเป็นการรีวิวไปในตัวเลยแล้วกันนะครับไปเลย เริ่มต้นมานะครับเราอยู่ในห้องสีแดงแล้วมี เก้าอี้ตั้งอยู่2อันนะครับแล้วก็มีประตูอยู่ทุกทิศทุกทางเลยนะครับในห้องนี้นี่มีอะไรเนี่ย มีห้องน้ำด้วยทำเป็นเล่นไปฮะนั่งได้ด้วย นั่งในห้องน้ำได้ด้วยนะผู้ชมกระดาษเช็ดชู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับมันน่าจะมีทางไปนะครับ ตามข้อมูลแล้วเนี่ยท่านผู้ชมการที่เราจะไปดู Backrooms ได้เขาบอกว่าเราต้องไปหาเก้าอี้นะครับบางเก้าอี้บางตัวเนี่ยมันจะติดบั๊กนะผมจะลองเดินชนเก้าอี้ดูมันจะไปไหม ไปไหม ผมนึกว่าจะเดินชนเก้าอี้แล้วผมจะโดน noclip ซะอีกนะครับโอ้มีเสียงหมาเห่าด้วยตกใจนะครับโอเค ต้นไม้ต้นนี้เป็นที่ประดับเฉยๆใช่ไหมโอเคเรามาลองไปดูประตูนี้กันเดินชนไปเลย อ้าวต้องเปิดเหรอ เปิดไปเจอห้องสีแดงแล้วก็เริ่มมีลายประตูฮะ ที่คุ้นตากันดีนะครับท่านผู้ชม เปิดอีกอันหนึ่ง เฮ้ยคุ้นตาแล้วนี่ไง นี่ไงเริ่มเป็นพื้นสีเหลืองแล้ว เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับอุ้ย noclip เลย noclip เลยมีจับเวลาด้านซ้ายบนด้วยแล้วก็เสียง มีเสียงหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับดังทั่วเลยแล้วก็นี่เฮ้ยมีน้ำแอมมอน น้ำอัลมอนด์ท่านผู้ชม อ่ะไฟฉายทำไมส่องขึ้นบนวะ อ่ะ ไฟฉายอ่ะผู้ชมมีน้ำอัลมอนด์ฮะ เฮ้ยน้ำ almond water กินได้ปะ โอ้โหเต็มเลย ผมเพิ่งบ่นไปนะครับว่า map ต่างๆเนี่ยนะครับ ทำไมเขาถึงไม่มีน้ำอัลมอนด์เลยนะครับนี่ไง map นี้ทำแล้ว map คนไทยด้วยนะครับถือว่ารายละเอียดในสุดยอดเลย ผมใส่ใน4ช่องเลยทิ้งได้ปะ ทิ้งไม่ได้ด้วยอูน้ำอัลมอนด์เยอะไปนะ ว่าน้ำอัลมอนด์เยอะไปนะมันใช้ทำอะไรได้ไหมอ่ะ ผมโหมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับสำหรับไฟฉายเนี่ยนะครับแต่มันส่องอะไรไม่ค่อยได้เลย map ที่มืดกว่านี้ใช่ไหม นี่ผมต้องถือน้ำไอมอนด์ตลอดเวลาเลยเหรอ ผมต้องถือตลอดเวลาเลยเหรอ stamina ผมมีลดด้วยนะครับกินน้ำอัลมอนด์แล้วเพิ่มไหมน้ำอัลมอนด์ทำอะไรได้ไม่รู้ฮะแต่ว่า The Backrooms เนี่ยเราอาจจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้มี entity หรือเปล่านะครับ เฮ้ยก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ใน The Backrooms มันมีเสากลมๆอย่างนี้ด้วยเหรอมันแปลกๆอยู่แล้วมีเสากลมๆเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไร ว่า stamina หมด stamina หมด กินน้ำอัลมอนด์ได้ไหมหรือว่าต้องพักอ๋อต้องหยุดโอ้ผมต้องหยุดเดินเหรอต้องหยุดเดินเพื่อฟื้น stamina เหรอไม่โอเคเลยอะไม่โอเคเลยอยากให้แบบว่าเดินก็ฟื้นได้ฮะนี่อยู่นิ่งๆเนี่ยครับเพื่อที่จะฟื้น stamina เหรอ โอ้โห แย่จัง มันควรจะแบบว่าฟื้นฟูได้ถึงแม้เราจะเดินอยู่นะครับอันนี้มันไม่ฟื้นอะ เราเดินไปเรื่อยๆก่อน น้ำอัลมอนด์เยอะมากเลย เดินไปเรื่อยๆนะครับเราถ้าหาทางไปมันมีเป็น10ด้านเลยอะ ผมดูก่อนนะว่าจะหาทางไปได้ ผมเจอแล้วท่านผู้ชม เป็นทางไปไหนสักที่หนึ่งนะครับเขียนว่าเหมือนกำลังซ่อมแซมอยู่ปะ เข้าไปดูนี่ มันมืดมากเลยนะท่านผู้ชมมี entity ปะ ไม่มี jump scare ใช่ไหม เข้ามาดูซิเป็นทางที่ทะลุมาอีกทางหนึ่งเฉยๆฮะ ทะลุทางนี้เหรอ โอเค มันก็ดูสยองอยู่นะท่านผู้ชมพอผมมาคนเดียวอะปกติจะมีคนวิ่งอยู่รอบๆไง อันนี้ไม่มีคนวิ่งก็น่ากลัวอยู่นะครับ ดูซิไปไหนได้ทะลุมาอีกห้องหนึ่ง ที่เป็นเสาสี่เหลี่ยมๆตัวนี้เราจะต้องไปทางนี้มีทางเดียวใช่ไหมโอเค เดินไปเรื่อยๆไปทางนี้ซิ เฮ้ยเจอห้องสีแดงครับท่านผู้ชม เป็นห้องอะไรเอ่ย โอ้โหเข้าไปจะโดน noclip เลยปะเนี่ย โอ้เราก็โดนชนๆด้วยก่อนเป็นห้องสีแดงเฉยๆเลยนะครับ ไม่มีการ noclip อะไร เฮ้ยนั่นไงโดน noclip แล้วฮะ เข้ามาในเลเวล2นะ ได้ยินเสียงเดินด้วย เสียงเดินผมเองเหรอมันก้องก้อง อันนี้นะครับเป็นเลเวล2ครับเป็นโกดังนะเป็นแบบที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะครับ อุ้ยวิ่งเร็วจังอะอุ้ย วิ่งเร็วมาก อันนี้เป็นกำแพงที่เหมือน เลเวล0เลยถ้าผมชนนี่ผมจะกลับไปใช่ไหม อ้าวกลับไปจริงด้วยกลับไป <laughs> ไหนอะ อ้าวมันเป็นทางกลับเหรอ เอ้า ผมต้องไปผมต้องไปไหมเหรอ โถโถเอ้ย โถเอ้ยท่านผู้ชมงานเข้าแล้ว แล้วผมมารอบนี้นะผมแบบ ไม่ได้เป็นอันนี้ด้วยนะ เป็นหน้าตาแบบเห็นตัวละครด้วยนะ ตอนแรกมันไม่ได้เห็นตัวละครอ่ะเอาผมต้องไปยังไงอะ อุตส่าห์ไปเลเวล1ได้แล้วต้องย้อนกลับมาอีกโอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ชนอะไรชนเสา noclip กลับมา เลเวล0นะครับแต่เมื่อกี้มันเขียนว่าเลเวล1นะ มันต้องเป็นเลเวล0สิใช่ไหม โอ้โหทางยาวๆแบบนี้น่ากลัวมือตื้อๆด้วย โอเคเดินสิ เอาทางตันทางตัน โอเค อุ้ยเฮ้ยใครมาใครมาใครมาท่านผู้ชมข้างหลังผมมันเดินตามผมมันเดินตามทำไม เดินตามโอ้โหทีเดียวเลย ใครวะน่ะ ทีเดียวเลย โอ้โหเฮ้ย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 มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น เอาละฮะไม่น่าเดินชนเสานั้นเลยไม่รู้ทางไปต่อเลย มี entity ฮะที่นี่มี entity ตัวดำๆนะครับ พยายามจะฆ่าเรา ตายแล้วโอ้โหจะเดินทะลุมาแล้วมันจะเดินทะลุมาแล้ว มันจะเดินทะลุมาแล้ว โยมมันจะเดินทะลุมาแล้วเมื่อกี้เนี้ย มันอยู่ไหนเนี่ยดูดิดูดิดูดิ มันจะเดินทะลุมาให้ได้เลย โอเคต้องมาทางนี้ ทะลุทางนี้แล้วเราจะเจอ entity ตัวที่มันวิ่งทะลุกำแพงอยู่ใช่ไหม นั่นไงนั่นไง นั่นไงมันจะทะลุกำแพงมาหาผมโอ้ยนี่ไงนี่ไงวิ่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 งอุ้ย อุ้ยแอบก่อน ไอ้มันกำลังตามเรามาเราจะให้มันติดบั๊กตรงนี้ให้มันติดบั๊กตรงนี้ ตันไหมอะ โอเคโอ้โหตันด้วยต้องวิ่งเข้าไป โอ้โหไอ้ โอ้ยจะตายแล้วไอ้ไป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 วิ่ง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  โอ้ entity โหดมาก โอเค ตันไหมตันไหมตันไหม ตันไหมตันไหม นี่แค่เลเวลนี้ก็ไปไม่รอดแล้วฮะโอ้ทางตันเยอะแท้ โอเคเราต้องวิ่งเข้าไป นี่เวลาก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนะครับ ผมยังไปไม่ถึงไหนเลยอะ ซื่อ Backrooms มันค่อนข้างจะบังคับให้เราวิ่งทางเดียวนะครับสำหรับเลเวลเนี้ย โอเคเจอประตูฮะ ประตูพาเราไปไหนไม่รู้ มา The Backrooms ที่มีแสงสว่างแล้วประตูสีแดงกับประตูธรรมดาเอาแหละ เราจะเลือกอันไหนฮะ เป็นผมนะผมเลือกสีแดงอะไรที่น่ากลัวเนี่ยมันต้องน่ากลัวประตูสีแดงพาไปไหนไม่รู้ฮะ เขาต้องลอกเราแน่เราไม่ไปประตูธรรมดาหรอก ประตูสีแดงมันต้องมีอะไรใช่ดิ มีอะไรปะ มีอะไรไหมอ่ะ โอเคไม่มีอะไรแค่ไปประตูสีแดงเฉยๆใช่ปะใช่ปะงั้นไปประตูนี้ก็ได้ เอาประตูนี้ไปไม่ได้ประตูลอก เอาแล้วไปยังไงอ่ะเอา เราต้อง noclip กับอะไรสักอย่างใช่ไหมเนี่ย เดินไต่กำแพงก่อนท่านผู้ชม มันต้องมีอะไรให้เรา noclip ไปฮะ ห้องนี้มันเป็นห้องที่เราไปต่อไม่ได้ปกติชนประตูมันก็ต้อง noclip อะไรแล้วนะไม่อันนี้ไม่เลยเป็นห้องหลอกเหรอมันไม่ใช่ห้องนี้ใช่ปะเราต้องเดินย้อนกลับไปเหรอ เดินย้อนกลับไปทางมืดๆเนี่ยนะ ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ เอาไปต่อไม่ได้ผู้ชม สรุปแล้วผมไปต่อไม่ได้ครับท่านผู้ชม มาติดอยู่ตรงนี้นะครับผมลองบักดูก่อน แต่ข้างหลังกำแพงมีอะไร เป็นห้องมืดๆเป็นห้องมืดๆเราอาจจะต้องเดินกลับไปเหรอ โอ้โหมี10ประดานด่านแรกยังไม่ไปถึงไหนเลยฮะท่านผู้ชมแล้วประตูนี้มันไปไหนได้ เราเปิดประตูนี้ไม่ได้ ประตู ประตูสีแดงก็ปิดได้อย่างเดียว หรือมันจะมีจุดที่เราจะ noclip ได้ สักที่หนึ่งเดินไถ่กำแพงก่อนผมอะ กำแพงตรงนี้มีอะไรบักได้ปะ สรุปว่าผมติดอยู่ที่นี่ครับท่านผู้ชมไปไหนไม่ได้อะ ออกไปไม่ได้เลยออกไปก็เจอ entity ฆ่านะครับผมวิ่งออกไปให้ entity ฆ่าก่อน entity ฆ่าหน่อย entity อยู่ซ้ายมาฆ่าเร็ว วิ่งหา entity ผมอะฆ่าผมหน่อยแอะคอหลุดเลยน่าจัวจัง เนี่ยเขาก็มาจุดเดิมครับจุดที่เราเกิด ไม่น่าวิ่งก็ไปชนในนั้นเลยพอวิ่งชนในนั้นปั๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอันนี้หมดเลยอะ หรือว่าผมไปไม่ถูกทางนะ พอดี entity ไม่กลัวนายหรอกไม่กลัวหรอกแต่วิ่งหนีนะ ไม่กลัวหรอกแต่วิ่งหนี entity อีกแล้วทางตันอย่าฆ่ากัน แย่คอหลุด ไปไหนไม่ได้ฮะติดอยู่ที่นี่ฮะ โดนฆ่าซ้ำฆ่าซาก เดี๋ยวลองรีเกมฮะ โอเคกลับมาจุดเดิมนะครับเปิดประตู แล้วก็หาทาง noclip ในห้องนี้โอเค noclip ละเพื่อที่จะไปเลเวลเดิมครับผมไม่เดินชนเสาแล้วรอบเนี้ยโอเค เก็บหนักอามอนที่เก็บทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็หาทางไป ยังไงเจอแล้วจุดที่เราเจอเมื่อกี้นี้ที่แดงๆตรงนั้นให้เราต้องเข้าตรงนี้ไปใช่ปะวะอะทำไมดูมันกว้างกว่าเดิมวะ มันคนละอันกันเหรอแล้วก็เดินทะลุตรงนี้ ใช่ไหม รู้สึกว่าทางน่าจะทางนี้หรือเปล่าเราต้องเดินไปเจอห้องสีแดงนี่ไงไฟฉายมันใช้ได้จริงบอกว่าไม่เห็นจะสว่างอะไรตรงไหนเลยผมต้องเดินให้มัน noclip ตรงไหนสักที่หนึ่ง noclip เปล่านี่ไง noclip ละเราก็จะมาเลเวลโกดังโอเคผมจะพยายามไม่เดินชนเสาตรงนั้นแล้วฮะ ไปหาที่สำรวจกันว่ามีอะไรที่อื่นไหมโอ้วิ่งเร็วมากโอ้ผมนี่มันผมคือความเร็ว ผมคือความเร็วนะผู้ชม ผมคือความเร็ว ผมคือความเร็ว โอ้วิ่งเร็วเลยขนาดนี้ ดีสำรวจง่ายดี ตรงนี้มีช่องด้วย เฮ้ย อ๋อเขาแอบไว้เหรอ เดี๋ยวบอกนะว่าผมชนอันนี้ผมจะดูคลิปอ้าวนั่นไง ไปไหนเนี่ย เลเวล1อะไรเนี่ยประตูเต็มเลย มีประตูเหลืองประตูขาว ประตูแดงอู้อะไรเนี่ยผมลองอันเหลืองอันนี้ก่อนเลยแล้วกันอันใกล้ๆเนี่ยไฟฉายไฟฉายใช้ได้จริงนี่วะนี่ไงมีแสงนี่ไงมาสีเหลืองลองกันก่อนเลยเพื่อนเข้าได้ปะ บับ เวล0คลาส0มันคือการเลือกประตู เอากลับมาอันเดิมอ๋อมันคือการเลือกประตูฮะ ปะโถเอ้ยเลือกที่จะกลับมาเวล0เหมือนเดิมเดินใหม่อีกแล้วโคตรเศร้าเลยชีวิตเศร้ามาก ภาพเดิมภาพเก่าภาพซ้ำ <laughs> เดินไม่เลยไปหาห้องสีแดงแล้วก็ noclip ไปเดินตรงนี้ทะลุนี้แล้วจะเจอประตูสีแดง นี่ โอเค noclip ตรงนี้โอเค ไป high speed นอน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  ทางไหนวะ นอนนอนอันนี้ปะนี่ไงหัวเจอยังไหวกลับมาจุดเดิมได้แล้วฮะ <laughs> โอเคผมจะไม่ไปอันนั้นแล้วผมจะไม่ไปอัน1อัน2แล้วผมจะไปอันแบบสุดๆเลยไกลๆเลยโอเคอันนี้น่าจะเวล1หน่วยจะเวล2ไกลๆนั้นน่าจะเวล3เวล4เวล5คงจะไปเรื่อยๆเลยครับแต่ไปไกลๆก่อนเดี๋ยวขอเวลาเดินก่อนโคตรไกลเลยแต่ทำโอ้โหแต่ละประตูโคตรไกลกันเลยฮะโอเคประตูสีแดงตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่า น่าจะน่าสนใจโอ้โหแล้วแต่ละประตูย่างไกลเลยเอาประตูพวกนี้มันรวมไปอยู่ที่เดียวกันได้ไหม ทำไมต้องไกลขนาดนี้โอเคประตูสีแดงๆตรงนี้น่าสนใจส้มๆด้วยไม่ใช่แดงมาดูกันว่ามันคืออะไร ไฟฉายเพิ่งใช้ได้หรือนี่ ไป1 2 3ประตูแดงประตูส้มเลเวล3คลาส4มันคืออย่าง เป็น วิ่งเร็วซะด้วยผมวิ่งเร็วซะด้วยและไอ้ชั้นเมื่อกี้นี่ทำไมวิ่งช้า ก่อนอื่นนะ ทะลุอย่างนี้ยังไง โอ้โหไฟจะทะลุได้ ผมคือความเร็ว ผมนี่คือยอดมนุษย์ละตรงนี้น่าสนใจ มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ อ๋อ stamina รีต้องสตอ stamina รี อันนี้ตั้งใจผมวิ่งเร็วขนาดนี้เลยว่ามันเป็น bug อะ โอ้ตรงนี้คืออะไร น่าสนใจ ผมคือความเร็วผมคือความเร็วผมเร็ว มีเสียงแบบคือเครื่องยนต์ตลอดเวลานะครับผมคือความเร็ว เฮ้ยไอช่องนี้มันอะไรนี่อะไรอะไรวะเนี่ยเป็นทางยาวไปเรื่อยๆมีทางตันด้วย เฮ้ยเมื่อกี้มันบักอะไรวะ มีบักเห็นข้างๆด้วย ผมคือความเร็ว ความเร็วที่ไปทางตัน เฮ้ยอันนี้ประตูอะไรนะสงสัย เดินชนเดินโยกไปทันทีดิ โอเคเปิดได้ อุ้ย entity ไม่ทันหรอกนะโทษท่านผู้ชม อ๋อ entity อ๋อ ผมรีเตอร์วีด้าก่อน entity อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ อ๋อไปแล้วบุกคือความเร็วอ๋อไม่ทันบล็อกอ๋อยอดมนุษย์ดีว่ายอดมนุษย์ใน The Backrooms ฮะ อ๋ออันนี้คือเครื่องอะไร น่าสนใจหัวม่วงไปทีหนึ่งเหมือนมาริโอฮะตึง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  อ่ะไอตรงนี้น่าสนใจ อ่ะน่าสนใจไปไหนไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้นี่ชัวคือความเร็วว้า The Fat ยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอห้องข้างๆนี่มันน่าสนใจ มันคืออะไรอ้าวมันคืออะไรมันคืออะไร คืออะไรห้องข้างๆเนี่ย ผมคือความเร็วนะครับ เนี่ย กำแพง สีเหลือง <laughs> ผมคือความเร็วไม่ได้กินบล็อกว่านี่ผมมากำแพงสีเหลืองแล้วนะครับ ไม่รู้มันคืออะไรฮะเจอประตูสีแดงน่าสนใจ โอ้โห โอ้โห Skibidi เลยอย่างเยอะโอ้โหไม่น่าเปิดประตูเลยโอ้โหตัวแตก โอ้โหไม่ต้องมาต้อนรับกันใกล้ขนาดนี้ก็ได้ฮะ Entity นะครับโอ้โหสวัสดีลองเข้าใกล้ดิ สวัสดี สวัสดี เอาไฟฉายปะ นี่เปิดไฟให้เพื่อนผมลองโดนมันฆ่าดิใกล้ๆไม่เป็นไรโอ๊ะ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 ก็ไม่แรงเท่าไหร่นี่ว่า ไม่แรงเท่าไหร่นี่ว่าเพื่อน แอกคอหลุดเอาละครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้แล้วกันนะครับมันยังมีอีกค่อนข้างจะหลายด้านนะครับสำหรับ map นี้เป็น map ที่คนไทยสร้างด้วยนะครับก็ยังมี bug อะไรอยู่บ้างไม่แน่ใจว่าผมวิ่งเร็วขนาดนี้คนสร้างก็ตั้งใจหรือว่ามันเป็น bug นะครับยังไงใครที่อยากจะสนับสนุน map คนไทยและอยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งอาการ noclip เข้า The Backrooms ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถเข้าผ่านลิงก์ได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับอาจจะเล่นไม่ครบทุกด้านถึงมีเป็น10ด้านก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมเล่นครบทุกด้านจริงต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับถือว่าเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับว่าตัว map เป็นยังไงบรรยากาศความน่ากลัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่อาจจะมีสิ่งที่เล็กน้อยอย่าง stamina อย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะรียากไปหน่อยนะครับและด่านเนี่ยค่อนข้างจะบังคับให้เราไปในทิศทางที่ต้องการไปนิดนึงครับ Backrooms คือความอิสระหลงในเขาวงกตอะไรแบบนี้นะครับมันคือเสน่ห์ของ The Backrooms นั่นเองนะครับแล้วก็ในด้านเลเวลต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องไปอ่านวิกิให้เข้าใจมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับใครชื่นชอบ map The Backrooms เนี่ยก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เลยนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ช่องเราก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ The Backrooms ใน Roblox วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย